โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะผมอยู่สุริการพูดทอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่ลงคลิปนานนะแล้วก็คลิปล่าสุดที่ลงไปก็อยู่ข้างนอกเหมือนกันคลิปนี้ก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่นะก็ยังไม่กลับบ้าน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันก็แน่เนาะวันนี้คือที่เรามาเนี่ยเพราะว่าเราตื่นเต้นกันมากๆเพราะว่า เราเนี่ยอยากจะแกะเจ้าตัวนี้เอามากๆกันมากๆนะครับมันก็คือเจ้าตัว ไอ้ The Amazing Spider-Man นะของ Figuarts ที่ เป็นลาย No Way Home ในสามตัวที่ เป็นตัวสุดท้ายแล้วจะได้ปิดลายสักที หรือเปล่า
น่าจะอย่างนั้นนะ
เออแล้วคือแบบต้องบอกว่าในสามในในสามตัวเนี่ยคือ
ขี่ไปนานมาก
เราชอบแอนดรูที่สุดแล้วต้องบอกว่าของเก็บที่เกี่ยวกับ Spider-Man Andrew Garfield เนี่ย แม่งมีน้อยมาก แม่งมีน้อยมากมันมันก็ไม่น้อยหรอกแต่ว่ามันหายาก เพราะฉะนั้นนานๆทีเนี่ยเราจะมีงานที่แบบมันแบบเป็นตามยุคตามสมัยที่แบบ
อ่าใช่ของใหม่ๆหน่อย
ดูเออที่มันของใหม่ๆหน่อยก็ ถ้าไม่นับ Hot Toys ก็มีลายมีค่ายนี่แหละที่แบบเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสองแล้วก็ น่าจะทำมาดีที่สุดนะตอนนี้นะในสเกลหนึ่งต่อสิบสอง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดีไหมแต่เท่าที่ดูตอนนี้คือราคาขึ้นไปแล้ว หนึ่งในสามตัวคือไอ้ตัวนี้แพงสุดแต่ไม่มีหัวคนนะ
ไม่มีคอด้วย
ไม่มีคอด้วยใช่คือถ้าเทียบกับอีกสองตัวอย่างโทบี้กับโทบี้กับทอมอ่ะไอ้สองตัวนี้คือแพงกว่าแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ไม่เปิดมาถูกเปิดราคามาถูกแต่ว่าราคามาถูกแต่ว่า เขาเรียกอะไรราคาขึ้นมากกว่าสองตัวนั้น
อืมใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นไงแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เป็นของน้ำนะต้องบอกว่าจริงๆผมก็สั่งแหละแต่ว่าของผมเนี่ยมันยังไม่มานะก็เลยเดี๋ยวเอาของเพื่อนมาแกะให้ดูก่อน นะ
เอาเลยไหม
แกะเลยแกะเลยอันนี้ไม่เป็นตัว limited นะจะมีกล่องน้ำตาลก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวให้น้ำแกะเลย
อ่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามีเทียบด้วยแต่ว่าอันนี้จะไม่ได้รีวิวแบบเต็มนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมก็สั่งมาเดี๋ยวรีวิวเต็มเนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเอามาแค่ ดูกล่องแล้วก็ดูข้างในว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเอามาเทียบกับ Marvel Legends นะอันนี้จะเป็นวันนี้มีสองตัวใช่ไหม
อืมใช่
มี Marvel Legends อ่าจากแพ็คสามตัวก็คือตัวของ ไอตัวอ่าแพ็คสามตัวที่เพิ่งออกในไม่นานนี้ก็คือตัวนี้ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวที่แบบเหมือนแบบวัตถุโบราณหน่อย ตัวนี้นะครับซึ่งก่อนจะบอกเป็นวัตถุโบราณเนี่ยไอตัวนี้คือแพงไปเมื่อตอน ปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะเพราะว่าหนังมันมาตัวนี้ทำให้ตัวนี้จากราคาแปดร้อยอ่ะขึ้นไปเป็นพันอ่ะ นะแต่ว่าตอนนี้คือตัวนี้ของน้ำสภาพมันค่อนข้างเก่านะ ก็ตามอายุ
วัตถุโบราณจริง
ตามอายุตามสมัยนะก็มันก็นานอ่ะตอนนั้นพวกผมยัง
ๆปหก
ปหก เออก็นั่นแหละคิดดูเอา โอเคเดี๋ยว
ตอนนี้คือปีสามปีสองปีสาม
แต่ปีสามใช่ก็เลย มันก็คงเสื่อมตามสภาพของมันไป
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของใหม่วันนี้เนี่ยเราจะมีตำหนิหรือเปล่าหรือว่า
อย่าเลย
หรือว่าบันไดลืมใส่อะไรมาให้หรือเปล่าเดี๋ยวให้น้ำแกะ
อย่าอย่า
แกะแกะด้านนี้ ที่ผมอยากได้มากเลยรู้ไหมทุกคน แต่ของผมมันยังไม่มาไงมันน่าจะได้วันเสาร์เลยเดี๋ยววันนี้ให้น้ำได้ก่อนก็เลยเอามาแกะ
โอ้ย
นี่มาแล้ว ตื่นเต้น
ให้ผมดูกัน
ให้กล้องดูก่อนให้กล้องดูก่อนแล้วกัน
ไม่อยากเห็นเลย
อ๋อออกมาแล้วนี่ เก็บไปเลยอันนี้อันนี้คือไม่ต้องใช้ละเว้นแต่จะขายต่อค่อยใช้ นี่นะก็มันจะต่างกับกล่องไรเดอร์นะเอาต้องบอกว่าผมเนี่ยยังไม่ไม่ค่อยได้รีวิว ลาย Figuarts ฝั่งมาเวลนะฝั่งมาเวลอ่ะความแตกต่างของกล่อง limited กับกล่องธรรมดาเนี่ยคือมันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะเพราะว่า ต่อให้จะเป็นกล่อง limited เนี่ยคือหน้ากล่องก็จะเป็นกล่อง Windows อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนี่เนี่ย สวยงาม ดีดี สวยมากนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อน ตัวกล่องจะเป็นรูปแบบเดียวกับตัวโทบี้กับตัวของทอมฮอลแลนด์ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะ เป็นรูปแบบเดียวกันเลย แม้กระทั่งหลังกล่องเป็น background อะไรเนี่ยคือเหมือนกันเลยเปลี่ยนแค่ตัว fig กับตัวลายสไปเดอร์แมนเท่านั้น ตัวนี้ล็อตอะไรอ่ะ น่าจะล็อตฮ่องกงปะ ไม่ก็ล็อตเอเชียหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะใครรู้ก็เม้นบอกได้นะเรื่องล็อตแต่พวกผมไม่ซีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อันหน้ากล่องก็เป็นตัว Spider-Man Andrew Garfield นะครับแล้วก็เป็นชื่อ ไอ้ Spider-Man No Way Home นะครับ แล้วก็เป็นโลโก้บันไดต่างๆนานานะด้านข้าง มีข้างหนึ่งด้านหลังตัวอย่างแอคชั่นนะครับ แหมมันดูกันดีกว่าว่ามันจะทำแบบหลังกล่องได้หรือเปล่าแต่ว่า
อุ้ยสวย
ต้องทำได้แหละที่มันเป็นสไปเดอร์แมนอ่ะนะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าแบบด้านในมีอะไรบ้างอ่ะแกะเลย
มา เอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลยกรีดด้านไหนปกติกรีดด้านไหนซ้ายหรือขวา
ฉีดได้
ปกตินี่กรีดด้านด้านนี้เพราะว่ามันมันเล็กไงเพราะว่าเวลาโชว์โชว์ด้านนี้มันเรียงกันสวยกว่า
อืม โอ้จริงด้วย
ก็เลยกรีดด้านนี้
ด้านนี้แล้วกัน
ว้าบ
โอ้
คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะแล้วก็มีคู่มือนะก็ ไม่ต้องดูหรอก <laughs> ไม่ต้องดูหรอกนะ
โหเล่นสไปเดอร์แมนมาเป็นสิบตัวแล้วมั้ง
แต่ว่าแต่ว่าคือคือแต่ว่าจะบอกงี้ว่าตัวเนี้ยความแปลกก็คือนอกจากจะโดนตัดของเรื่องหัวคนไปแล้วอะความแปลกที่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำไมมันไม่ให้มือกำมาให้ด้วยวะ
นั่นน่ะสิ
คือมันให้มือกำมาแต่ว่ามือเนี้ยไอ้มือที่มันติดมากับตัวฟิกอะ มือเนี้ยมันคือมือที่เอาไว้จับใยแมงมุมมันยาวอันนี้นะ มันไม่ใช่มือกำหมัดอะปกติมันจะมีมือกำที่เอาไว้ต่อยแต่ว่าตัวเนี้ยไม่ให้มาก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ให้มาวะ
ใช่คือมันกำแบบไม่แน่นนะ
เออ ใช่แล้วมือที่ให้มาก็จะมีมือแบแบบเอาไว้แบบทำท่าแบบไต่กำแพงอ่ะแล้วก็ อ่ะมือไต่กำแพงเนี่ยคือมีมาให้แบบสองคู่เลย
อืม
มีแบบมีสองแบบให้เลือกนะเลือกใช้แล้วก็มีมือแบแบบปล่อยหลวมๆสบายๆนะแบบมือปล่อยแบบปล่อยมือ แล้วก็เป็นมือยิงยาอยู่แล้วแล้วก็เป็นมือชี้นิ้วซึ่ง อาลายหนึ่งในลาย No Way Home เนี่ยคือต้องมีทุกตัวเพราะว่าต้องทำท่าแบบชี้อย่างนี้ เอออย่างนั้นแหละใช่ ต้องมีอ่ะแล้วก็เป็นใยแมงมุมซึ่งพวกนี้ก็ในสามตัวนี้คือมีให้เหมือนกันทุกทุกตัวไม่ต้องห่วง เคลียร์เท่าที่ดูตอนนี้คือไม่มีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูตัว fig กันเลยดีกว่า นะแกะเลย เดี๋ยวขอแกะเลยนะ ออกมาสิปึ๊บ
นอ
เอ้ยเออใช่ อีกอย่างหนึ่งคือ
ตกใจ
อีกอย่างหนึ่งคือ เพิ่งนึกออก คือตัวโทบี้อ่ะ ตอนแกะออกมา น่าจะเป็นทุกตัวก็คือเวลาแบบแกะออกมาขามันจะเด้าไว้แบบ น่าเกลียดน่าเกลียดยังไง
อิน insert คลิปตอนนั้น
เดี๋ยวคืออินเดี๋ยวเดี๋ยว insert คลิปตอนแต่ตอนถ่ายให้ดูแต่ตอนนั้นคลิปนั้นไม่ได้ลงนะลงแค่ใน ไอ จี ส่วนตัวเฉย แต่ว่าตัวนี้ไม่ไม่เป็นนะ คือคือตอนที่ผมได้ทอมมาทอมก็ไม่เป็น มีแค่โทบี้เป็นก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นี่คนดู โอ้โห
เฟี้ยวฟ้าว
สวยงาม สวยงาม คือ body อะไรคือสวยมากอะ่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้น่าจะสูงที่สุดใช่ไหม
อืมรู้สึก
สูงที่สุดในในสามตัวในหนึ่งในสามตัวนี้คือตัวนี้สูงสุด สวยมากครับ แล้วเราก็จะมาเทียบกันนะใช่ไหมว่ามัน ว่าสามตัวนี้มันมีการพัฒนายังไงบ้างเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ Figuarts นะ ตัวใหม่เพิ่ง ออกสดๆร้อนๆแล้วก็ตัวนี้ Marvel Legends ตัวนี้ก็ใหม่นะ
จากแพ็กโนเวโฮ
จากแพ็คโนวีโฮ อ่า ปึ๊บปึ๊บ นี่นะ คือมันก็สวยแล้วนะของ Marvel Legends อะ ไม่สูงพอๆกันเลย คือปกติ ปกติมันจะ ต้องบอกว่าปกติ Figuarts เนี่ยมันจะตัวเตี้ยกว่า Marvel Legends เยอะเลยนะ เพราะว่า Figuarts เหมือนมันประมาณ สิบห้า เซนอะ แต่ว่าตัวของตัวของไอ้ Marvel Legends อะมันจะสูงกว่าของ figure ญี่ปุ่นอะ แต่ว่าตัวนี้แม่งมันเหมือนเท่ากันนะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกันเลย อ่าอาจจะแต่ยังคงสูงกว่าหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วคือใกล้เคียงกัน แต่เราไอตัวมาเทียบด้วยตัวตัวนี่คือตัวบุกเบิกใน The Amazing ภาคสองต้องบอกว่านี่คือชุดภาคสองหมดเลยนะในที่ใช้ในภาคสองหมดเลย นี่คือตัวแรกที่ออกแต่ตอนนี้มันสภาพมันไม่ค่อยจะดีอะไร แต่ว่าคือตอนนั้นก็ก็รู้สึกว่าสวยนะอุ้ยเหี้ย <laughs> ลงไปละแต่คือตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันสวยนะ แต่ว่า แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมัน เอามาดูตอนนี้คือมันเหมือนสไปเดอร์แมนในจักรวาล Ultimate อะเคยดู Ultimate Spider-Man กันใช่ไหมทุกคนมันจะเนี่ยมันจะเหมือนกันเลย แต่คือชุดพวกลานูอะไรตอนนั้นก็คือสวยแล้วเหมือนแล้ว อ่า แต่ว่าแน่นอนว่ามีการพัฒนาการนะครับ ก็เดี๋ยวเอามา Legends เทียบก่อน นี่คือความต่างของเกือบสิบปีนะครับการพัฒนาการ ก็ต่างกันเยอะนะ
อืม detail สวยขึ้น
ใช่ detail สวยขึ้นเยอะแล้วก็
เยอะ
body อะไรเนี่ยคือ ตัวนี้น่าเป็นการปั้นใหม่นะ ไม่ได้ใช้ body อะไรย้อมออกมาเลยนะถือว่าดีมากๆ คือนานๆจะเห็น Marvel Legends ทำ body ดีๆ ก็ให้เขานิดนึง อันนี้อันนี้เก็บได้เลย ก็ อย่าง Marvel Legends อะ ความปั้นอะไรอะมันจะดูมันจะดูล่ำๆกว่าตามสไตล์ body อเมริกานะ เนี่ยช่วงโครงช่วงแขนอะไรเงี้ยช่วงหน้าอกอะไรเงี้ยแล้วก็
มันเหมือน body retro ไหมคล้าย
คล้ายๆคล้ายๆ แล้วก็ช่วงคอของของไอ้ Marvel Legends อ่ะมันจะดูสวยกว่าเพราะว่ามันไม่มีข้อต่อนะคือ Marvel Legends มันจะหมุนแค่หัว แต่ตรงคอมันจะไม่มีจุดขยับมันจะไม่เหมือนตัว ตัวมาไอ้ Figuarts คือคอมันจะแบบตันๆอย่างนี้ไปเลยข้อข้อดีคือเวลาเรายืนเฉยๆมันจะดูสวยมาก แต่ข้อเสียคือเวลาเราขยับอะไรเงี้ยมันอาจจะดูไม่สมจริงเพราะคอมันมันขยับไม่ได้นะ อ่าแต่โดยรวมคือจุดขยับอะไรเนี่ยมันก็ยังเป็นสไปเดอร์แมนอยู่แต่จุดที่ผมไม่ค่อยชอบก็คือมันตรงช่วง butterfly มันอ่ะมันขยับได้น้อยกว่าถ้าเทียบกับตัวตัวแรกอ่ะตัวเก่าตัวเนี้ยคือ butterfly ตัวเนี้ยคือจะขยับได้แบบได้เยอะกว่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ย จะขยับได้เยอะกว่านะเยอะกว่าแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่ะ แต่พอเป็นตัวเนี้ยจุดขยับ butterfly ใส่มาก็จริงแต่ว่าการขยับได้น้อยกว่าก็เลยรู้สึกว่าแบบแอบมันน้อยไปนิดนึงถ้าเทียบกับเป็นสไปเดอร์แมนนะนะหรือถ้าเทียบกับตัวงานใหม่ๆกับตัวอื่นอย่างเช่นตัว Spider-Man พี สี่ หรือว่า ตัวอย่าง wave ก่อนหน้านี้ที่เป็น Spider-Man เหมือนกันรู้สึกว่า Butterfly Joint จะขยับได้มากกว่าตัวนี้แต่ว่าไม่รู้ทำไมตัวนี้ถึงทำมาแค่นี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ช่วงท้องเนี่ย ก็ถือว่าก้มได้เยอะนะ อ่าอันนี้คือปกติแต่ว่าอาจจะแข็งๆนิดนึงตอนได้มาแล้วก็ ช่วงขาอะไรตรงนี้รู้สึกว่าจะทำมาดีขึ้นนะแล้วก็ detail ช่วงแบบ ชุด เรียกว่าไงดีวะมันเป็นชุดสักๆอะ detail ชุดอะตัวนี้ก็ทำมาด้วยนะ
ๆอืม ลายผ้าไหม
เออลายผ้าอะไรเนี่ยก็ทำตัวนี้ก็ทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับตัวนี้ราคาก็ ก็จริงๆมันแพงเพราะว่ามันได้สามตัวไงแต่ถ้าตอนนี้ในไปซื้อในกลุ่มน่าจะดีกว่าเพราะว่ามันมีคนขายแยกด้วยซึ่งผมก็ซื้อแยกมานะ เออไม่ได้ซื้อมาสามตัวเพราะว่าตัวสามตัวผมเล่น Figuarts อยู่แล้วก็เลยตัวนี้ก็เลยเลือกซื้อมาแค่ตัวเดียวนะโอเคจบรีวิวตัวนี้ไปดูไฮไลท์กัน
มา
ไอตัวนี้นี่คือยังไงก็ชนะ มันก็ชนะแหละคือต้องบอกว่ามันมันก็มันก็เทียบกันยากอะถ้าเกิดจะเลิกซื้ออะ คือผมว่าใครที่แบบเก็บพวก Figuarts อยู่แล้วก็เล่น Figuarts ดีกว่า
ใช่
อ่าหรือถ้าเกิดใครชอบแอนดูอยู่แล้วก็ซื้อแม่งสองตัวแบบผมก็ได้เพราะว่าผมชอบแอนดูอยู่แล้วก็เลยซื้อสองตัวเลย นี่โชว์รวยซะหน่อยเล่นสองลาย
<laughs>
เนี่ยแต่ว่าความสวยหรืออะไรเงี้ยตัวนี้น่าจะเหมือนกว่านะเพราะว่าต้องบอกว่าชุดชุดชุดเนี้ยในหนังอ่ะมันเป็นชุดมันเป็นชุดสีแดงเงา
อืมใช่
ตัวมาไอตัว Figuarts เขาก็เลยทำเป็นตัวแบบ ไอสีแดงมาแบบสีแดง metallic อะซึ่งเป็นเฉดเดียวกับตอนมาเฟกกันแหละแต่ว่า เอ่อถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมันก็คงมีปัญหาเรื่องซีดซึ่งมันก็คงมีแหละแต่ว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ทางบันไดเขาจะ ทำมาดีขึ้นนะรู้สึกว่ามันมันซีดแต่มันซีดช้ากว่า
อืม
ถ้าเราแบบเก็บดีๆคือนี่คือแบบว่าโอกาสซีดนี่คือแบบว่าอยู่กับเรานานมากเลยนะคือแบบกว่าจะซีดก็จริงๆก็หลายปีอ่ะ เออ
สีมันก็ใกล้เคียงกับ Figuarts Ant-Man Ant-Man ก็อยู่ได้นาน
ใช่ใช่ใช่ รู้สึกว่าเขาแก้มาจริงๆเขาแก้มาตั้งแต่ตอน Iron Man และ Iron Man Iron Man ตัวแต่ก่อนอะตอนช่วงภาคสองอะไรเงี้ยตัวแรกๆก็ซีดหมดทุกตัวนะแต่พอเริ่มมาทำภาคอเวนเจอร์นี่เขาก็ปรับเหมือนปรับเฉดสีให้มันทนขึ้นอะ ตัวนี้ก็เลยคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะนะ ประมาณนี้ ก็ จุดขยับอะไรก็ตามสไตล์สไปเดอร์แมนนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับเนี่ยขยับแขนอะไรปกติแขนกลาง bicep หมุนได้นะ ศอกพับ ปกตินะครับ แล้วก็ butterfly เนี่ย butterfly นี่คือ หายห่วงอ่ะคือจริงๆอ่ะสไปเดอร์แมนมันควรจะขยับได้ประมาณนี้ไว้วัดแต่ดูดิ
โอ้เยอะ
เยอะคือเยอะมากอ่ะเนี่ยเยอะมากคือสไปเดอร์แมนควรจะขยับได้ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะจุดขยับของฝั่ง Figuarts หรือว่า Mafex อ่ะมันจะดีกว่า Marvel Legends เสมอไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
นั่นแหละสิ
แต่ Marvel Legends นะมันมีมันมีตัวที่ดีอยู่ไว้ทุกคนแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันเป็น wave ไหนแต่ว่า จริงๆอ่ะ Butterfly อ่ะมันดีมันขยับได้มากกว่านี้แต่ไม่รู้ว่าทำไม Marvel Legends ตัวแพ็คสามตัวแอนดูมันถึงทำได้แค่นี้นะแต่ว่ามันก็แลกมากับ body ที่มันค่อนข้างที่จะสวยนะ ก็เลยไม่ติดอะไรก็ยังเล่นได้อะมันไม่ได้แบบว่าขยับไม่ได้เลย
อืมใช่
แค่มันขยับได้น้อยเฉย อ่ะแล้วก็ช่วงท้องนี่ตัวดู Figuarts คือแบบดูดิ
โอ
อย่างเงี้ยอย่างนี้เลยอ่ะคือแบบขยับได้เยอะมากนะฮะแล้วช่วงขาอะไรก็นี่จะเป็นแบบ
้
เป็นเบ้าแบบเหมือนแบบถ้าเป็นไรเดอร์ก็คงแบบ สองจุดศูนย์ อะไรเงี้ย ก็ขยับได้ค่อนข้างดีอ่ะ อ่ะประมาณนี้เนี่ยขยับเข่างอปุ๊บ คืออยากทำท่าอะไรสไปเดอร์แมนเนี่ยคือทำได้หมดเลยอ่ะไม่ต้องห่วงคือไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วอ่ะถ้าอยากจะทำท่ากวนตรงกวนตีนแบบ ปั่นๆอะไรเงี้ยเอาไปเล่นกับเดดพูลมันก็ทำได้อ่ะ
อืมใช่
อ่ะประมาณนี้ถือว่าดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูรีวิวเต็มๆในคลิปอีกคลิปนึงก็ได้ถ้าผมทำนะไม่ก็ดูคลิปนี้ก็เหมือนจะรีวิวไปในตัว
โอ้สวย
เออนี่
จัดท่าโชว์
เออเดี๋ยวจัดท่าโชว์สักสองสามท่ากัน
สัก
วันนี้ผมเอา street act มาด้วยนะเดี๋ยวผมใช้สักหน่อยเดี๋ยวเราไปดู insert กันแล้วก็เดี๋ยวมาจบคลิปกันไป โอเคก็ ดู insert กันไปแล้วนะก็เป็นไงถูกใจไหม
สวย
สวยตอบส่วนตัว
ฟินมาก
ส่วนตัวคือซื้อครบทั้งสามแบบเลยนะสามสามตัวที่ออกมาก่อนนะคือตอนนี้คือครบแล้วถ้า ถ้าของมาคือครบปิดปิดร้านแล้วล่ะแต่ว่า ตัวนี้เป็นตัวที่ผมรอคอยมากที่สุดเลย แล้วก็คือแบบ hype มาก ถูกขยับดีมาก
อืม
นะ
ขยับแบบ
คือในหนังผมในหนังทำท่าอะไรคือไอ้ตัวนี้ทำได้หมดเลย ดีมาก แล้วก็เมื่อกี้ก็เทียบกับ Marvel Legends ตัวต่อตัวให้ดูกันไปแล้วนะไอตัวนี้ไม่ต้องเทียบก็ได้นะเพราะมันเก่าแล้วนะเอาแค่สองตัวนี้พอหลักๆถ้าถ้าให้เลือกเลือกได้อะเก็บตัวไหน
Figuarts แน่นอน
อ่ะส่วนตัวผมก็ Figuarts เหมือนกันเพราะว่าแน่นอนว่า Marvel Legends อะต่อให้มันจะทำมาดีแค่ไหนแต่มันก็ยังมีข้อ limit ที่มันเป็นงานฝรั่งอยู่นะงานของอเมริกาอยู่ก็คือมันก็จะมีเรื่องจุดขยับที่มัน limit นิดนึงอยู่ดีมันก็ยังสู้พวก Figuarts ไม่ได้นะตัวนี้ก็ต้องยอมรับนิดนึงแต่เรื่องการปั้นอะไรอะโอเคมากตัว Marvel Legends อะ
ใช่
แล้วก็เรื่องการลงสีนะการลงสีเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยไอ้ Marvel Legends เนี่ยคือมันมีชื่อเสียงเลื่องลือในการใครว่าบันไดลงสีเหี้ยแล้วไอ้เนี่ยเหี้ยอีกยิง คิว ซี แบบมันไม่ค่อยดีอะเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วคือตัวของผมถือว่าโชคดีนะไม่ค่อยมีตำหนิเท่าไหร่แล้วก็ตัว
อืม
Marvel Legends อ่ะอ่าอย่างที่ผมบอกข้อเสียคือ Butterfly Joint อ่ะมันขยับได้น้อยมากมันขยับได้แหละแต่มันขยับได้น้อยมันไม่เหมือนกับตัวตัวเก่าตัวนี้ตัวนี้ยังขยับได้มากกว่านะแต่ว่าตัวเนี้ยไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแบบทำมาขยับได้น้อยนะแล้วก็เอ่อรีวิวคงอยากดูกันไหมคือถ้าอยากดูก็เดี๋ยวผมก็จะทำอีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้คือเหมือนแบบเปรียบเทียบแต่มันก็เหมือนรีวิวไปในตัวเป็นมินิรีวิวแล้วกัน
ใช่ใช่
เป็นมินิรีวิวกันมาถ่ายกับเพื่อนด้วยไม่งั้นก็เอาในคลิปนี้แหละรีวิวไปเลย <laughs> จะได้ไม่ต้องถ่ายใหม่เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายอินทรง insert อะไรแบบครบแล้วแล้วก็น้ำเต็มสิบห้าแหละ
อืม
ให้สิบห้าแหละเมื่อกี้ที่ลองเล่นอะเต็มสิบห้าแหละ
ยาก ให้เก้าไปหักเรื่องที่มันตัดหัวคนกับคอแล้วก็มือกำออกไปอะ
เออ เออเออใช่ใช่
รวมๆคือดีแล้วอะ
โอเคโอเคนี่ให้ประมาณเก้าเหมือนกันเพราะว่าตัดหัวคนออกไปแล้วก็ตัวของมือกำหมัดไม่ให้ไม่มีไม่มีมาให้คืองงมากมันไม่ให้มือกำหมัดมาคือไม่มีอะไรสมบูรณ์สักอย่างเลยไอ้นี่ butterfly ไม่ค่อยดีไอ้นี่มือกำต่อยไม่ให้ไม่ให้มาให้มือแต่ถือยิงยามาก็เลยงงว่าแบบทำไมมันไม่ให้มาก็เลยหักคะแนนไปนะ
แต่เหมือน Across Spider-Verse Miles กับ Gwen ก็ไม่มีมือกำเหมือนกันเป็นมือจับใหญ่ใช่เท่าที่ไปดูนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่รู้นะ โอเคโอเค อันนี้ไม่ได้ดูนะแล้วอันนี้ใครเก็บก็ลองมาเม้นได้นะนี่ผมไม่ได้เก็บนะขายอย่างเดียวไม่ได้เก็บแล้วก็โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรมันชอบอ่ะนะอยากเบิ้ลอีกสักตัวนะ
เพราะว่าไม่มี ใช่อะ
เบิ้ลมาใส่หัวคนอีกสักตัวนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็มีช่องทางฝากไหม
ฝาก ไอ จี ถ่ายรูป figure แนวไรเดอร์กับมาเวลแล้วกันครับชื่อ hydro dot toy
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะเดี๋ยวขึ้นให้เออแล้วก็ไปกดติดตามได้นะส่วนผมก็มามาหาแล้วช่วงนี้เปิดเรียนแล้วยังบ่นอยู่เลยไม่อยากไปเรียนอ่ะอยากเล่นตัวนี้ก่อนอ่ะแล้วค่อยไปเรียนได้ไหมแต่แบบอยากเป็นเด็กอ่ะโอ้เสียดายก็ประมาณนี้ก็คลิปนี้น่าจะน่าจะนานแล้วล่ะนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นรีวิวอะไรหรือว่าจะไปรีวิวข้างนอกอีกไหมก็เดี๋ยวว่ากันนะครับก็คลิปนี้ก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> สุดยอดนะสวัสดีครับนี่หักโชว์เลยดูโอเคไปแล้วบ๊ายบาย